ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Ajex Gamer นะครับ และแน่นอนครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Cabal Mobile นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับตัวละครของผมนะครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆนะครับ ขอเข้ามานะครับนี่เลยนะ ก็ขอเข้ามานะว่าอยากจะเห็นสวมใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสำหรับวันนี้เนาะ อ่านี่เลยนะครับสำหรับสวมใส่นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเยอะมากมายนะครับ บางอันนะครับอาจจะหายไปด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประดับกันก่อนนะครับอ่า ประดับนะครับ ก่อนหน้านี้ผมจำได้น่าจะเป็นอ่าแวมไพร์นะครับหูแวมบวกเจ็ดบวกแปดนี่แหละนะครับอ่าอ่าเป็นบวกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ขยับมาเป็นบวกเก้าเนาะทั้งสองข้างแล้วนะครับ อันนี้รอเจาะนะครับอ่าไม่มีตังเจาะตอนนี้ รอเจาะก่อนนะครับ หูแวมนะครับสองข้างเนาะแล้วก็จะเป็นคอนะครับ คอบวกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้คอก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แล้วก็กำไลนะครับกำไลก็อันเดิมนะครับ ยังไม่ได้บวกไม่ได้อะไรนะ เอาไว้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวรอ กำไลเสียหน้าทีเดียวเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกำไลเสกบวกแปดนะครับ อันนี้ เคออสห้านะครับอ่ากำไลเสกบวกแปด เคออสห้า แล้วก็สร้อยงูนะครับ สร้อยงูม่วงนะครับคีแปดแอมสามนะครับอ่าอันนี้ก็เพิ่งบวกแตกไปประมาณสองวันแล้วนะครับอ่า บวกห้าจะไปบวกหกมั้งนะครับอ่า ไม่ขึ้นนะครับ แตกนะครับ ก็เลยเอาไว้นี่ก่อนนะครับ ไว้เจาะพร้อมกันกับหูนะ แล้วก็มาในส่วนของคุมนะครับ ก็ยังเท่าเดิมนะครับ เป็นไดเฟม คอร์สห้านะครับ แล้วก็ขัดเสกนะครับ อยู่ที่บวกเจ็ดนะ บวกสิบยังไม่มานะครับ บวกสิบยังไม่มา แพงมากนะครับ ราคาของ เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดนะครับ เดี๋ยวหลังจากรีวิวเสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทาริสนะครับ ทาริสบวกหกนะครับ ยังเท่าเดิมอยู่นะ แล้วก็ขนทองนะครับ บวกหกนะ ขนดำบวกหกนะครับ อันนี้ หลังจากที่แตกไปก็ เพิ่งซื้อมา แล้วก็ตีบวกขึ้นช่วงกิจกรรมนี่แหละนะครับ อ่า กิจกรรมแต้ม สามพัน เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ แตกไปหลายชิ้นแล้วแหละนะครับ บวกหกบวกเจ็ด แตกบ่อยนะครับ อ่า บวกเจ็ดจะไปบวกแปดเนี่ย แตกบ่อยนะครับ ก็เลยได้ได้แค่บวกหกเนี่ยมาใส่นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนแหวนนะครับ แหวนก็จะเป็นในส่วนของกินเลียนลิงนะครับ แหวนร้อยห้าเนาะ อ่า คีออสห้านะครับ แล้วก็ไทแลนด์ไม่ได้เจาะนะครับ มาไทแลนด์ไม่ได้เจาะ แล้วก็เป็นลิงออฟลักบวกสองนะครับ คีออสห้า แล้วก็คิริคอนลิงนะครับ บวกสองนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เจาะเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับประดับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับ ชุดก็เดี๋ยวมาเริ่มกันจากหัวเลยนะครับ หัวนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Shadow นะครับ เจาะสามรูนะครับ ก็จะเป็นหัว rate ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ crit damage สิบสองนะครับ ส่วนชุดนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ Defense นะครับที่ยัดเข้าไป ตอนนี้ยังอยู่ที่บวกเก้านะครับ ของบวกยากมากครับ ไม่กล้าบวกขึ้นเลยตอนนี้ ตอนนี้ผมบวกประดับก็หมดไปวันละ สองร้อย สามร้อย อยู่นะครับ ถือว่าหมดเยอะอยู่ แล้วก็ขานะครับก็เป็น ยัดเลือดนะครับ บวกเก้าอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็มือนะครับก็ Magic Attack นะครับสองรูเลยนะครับ อยู่ที่บวกแปดนะครับตอนนี้นะ ของไม่ได้ตีบวกเพิ่มขึ้นเลยนะครับสำหรับชุดเนาะช่วงนี้ ตอนนี้บวกประดับอย่างเดียว บวกแล้วก็แหกบวกแล้วก็แหกอยู่นั่นแหละนะครับ ต่อไปอาวุธก็จะเป็นในส่วนของโอบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าโอบซิกนะครับ เจาะสามรูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Magic Attack หนึ่งรูนะครับ แล้วก็ Crit Damage สองรูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าโอบอาชิเดียมนะครับ Crit Damage ทั้งสองรูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคีสามหกนะครับ อันนี้ก็บวกสิบหกอยู่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะแล้วก็ล่าสุดนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ก็ได้ทำการเจาะ costume ไปนะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับ costume นะครับก็ ยัดในส่วนของ Magic Attack มาหกสิบนะครับอ่าทั้งสามรูนะครับ ก็ อ่ายัด ทั้งสามรูได้มาหกสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ costume อ่าส่วน costume มอไซค์ก็ยังนะครับ แล้วก็ costume ปีกก็ยังไม่มีนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับสวมใส่นะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ส่วน อ่าของที่เตรียมไว้เจาะนะครับ ก็จะมีอยู่แล้วนะครับนี่นะ ก็ได้ไปลงอ่าแพนด้ามาแล้วก็ได้นิกมาสี่อัน เอาไว้เจาะ หูนะครับ เจาะหูสองนะครับ แล้วก็สร้อยอันนึงนะครับ แล้วก็จะใส่แหวนอีกอันนึง ก็ประมาณนั่นแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตลาดกันนะครับ ว่าของมันแพงกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ตลาดณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของขนก่อนเลยนะครับอ่าขนดำนะครับ มีหรือเปล่าบวกสิบบวกสิบไม่มีนะครับ ตอนนี้มีสูงสุดอยู่ที่บวกแปดนะ บวกแปดราคาเก้าร้อยนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ก็ถึงว่าแหละของมันบวกยากนะครับ ถ้าเป็นขนทองนะครับ มีหรือเปล่าบวกสิบบวกสิบไม่มีนะครับ มีแต่บวกเก้านะ ตอนนี้บวกเก้าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ สามอย่างนะครับที่ผมจะซื้อนะ ก็จะมีขนทองขนดำนะครับ แล้วก็เข็มขัดเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของขัดเสกนะครับ ขัดเสกบวกสิบนะครับ อันนี้ขัดเสกบวกสิบก็มีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ก็ถือว่า ยัง พอจับต้องได้อยู่นะครับอ่าสำหรับเข็มขัดบวกสิบนะครับ ตอนนี้ก็รอเงินอยู่นะครับอ่าก็ขายของไปเนาะ อ่าอันนี้กำไรออกนะครับ รับมากัน ขายของไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของดอกนะครับ นี่เลยนะ ก็จะเป็นดอกม่วงนะครับ ลงไว้ ยี่สิบ ดอกนะ ตอนนี้ก็ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ อ่า ถ้าเราลงไปที่ แปดสิบเอ็ด ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับ ก็ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอสำหรับค่า อ่า เข็มขัดนะ เพราะว่าเข็มขัดมันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะมีดอกนะครับที่วางขายอยู่เนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคิตตันนะครับ อ่า คิตตันหรือว่าธนูนะครับ ก็ crit damage สิบหก นะครับ ตั้งไว้ สามร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม นะครับ หรือว่าใครอยากจะได้นะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะ อ่า ราคา M ราคา gem ราคานอกนะครับ อ่า คุยกันได้หมดนะครับ อ่า ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ลดได้ครับ ลดได้ คุยกันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ อ่า ที่ตั้งไว้นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคิตตันเหมือนกันนะครับ crit damage สิบแปด นะ อันนี้ก็คุยกันได้เช่นกันนะครับ ราคา M ราคา gem ราคานอกคุยกันได้นะครับ อ่า ถ้าใครต้องการทักเข้ามาได้เลยนะครับ เซิร์ฟ N นะ เซิร์ฟ N ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ดอกก็เหมือนกันนะครับ อ่า คุยกันได้นะครับ นอกใน M gem ได้หมดนะครับ ก็ลองคุยกันเข้ามานะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับสวมใส่เนาะ อ่ะสำหรับ stat ของผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูก่อน ก็นี่เลยนะครับ Magic Attack นะครับ ก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะสำหรับ Magic Attack เนาะ crit rate ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องรอกำไลนะครับ แล้วก็อ่าสร้อยงูอีกทีหนึ่งนะครับ มันถึงจะสามารถขยับไปได้นะครับ หรือว่าต้องไปยัดองค์ยัดออฟ มอทรงมอไซค์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่าต้องขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนแอมนะตอนนี้นะครับ ในตัวก็มีอยู่ที่ หกสิบแปด เนาะ อ่า ในส่วนของ Defense นะครับ ก็อยู่ที่ อ่า สองพันสามร้อย นะครับ อ่า สองพันสามร้อย นะ ณ ตอนนี้นะครับ ดูดเลือดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่า Absorb Limit อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับสวมใส่ของผมนะครับสำหรับใครนะครับมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครมีคำแนะนำดีๆนะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เช่นเคยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.